โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม เอ็ม เอ็กซ์ ปะทะ ATV ไป single player กันเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไป single player นั่นแหละ Racing อ่ะซุป Supercross เลยอ่ะ สนามแรกเลยอ่ะ เป็นเกมเก่านะครับ Defense สักนี้แล้วกัน ห้าคัน โอเค Continue เลือกไปเลย เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ต้องอะไรมาก Continue Start Event เป็นเกมเก่าที่สนุกครับเกมนี้ มา มาสิ อ๋อไปเลยนี่มาถึงก็ออกตัวเลย อุ้ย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 อืม เฮ้ยดูสก่อนดูสก่อนเอื้อ <laughs> ดูสก่อนฝีมือโอ้โหสุดยอดจริง เป็นเกมเก่าครับตอนเด็กติดมากเกมนี้ นี่ นี่นี่ โอ้ยตอนเด็กๆนี่ผมชอบมากเลยเกมนี้ ว้าวนี่แข่งตั้งห้ารอบสบายเฮ้ยเดี๋ยวเล่นท่ามันมันมีให้เล่นท่าด้วยครับ นี่ ว้าวนี่เล่นท่าเล่นท่าด้วยโหสุดยอดสุดยอดเลย เดี๋ยวเราตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยชุบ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 อ่ะชะชะ โอ้ยเล่นท่า ไม่แน่นอนว่ะ แหม ก็บอกแล้วว่าตอนเด็กชอบมากครับเกมนี้ ชวบชวบโอ้ยโอ้ย โอ้ย นั่นกลัวแล้วไงโดดมาไกลเกิน ชวบเฮ้ยเราจะเอาที่หนึ่งเว้ย เราจะมัวมาเล่นท่าอย่างนี้ไม่ได้ชบชบชบอ๋อเฮ้ยกูโดดสูงไป เกือบเกือบ เกือบตายเกือบตาย อุ้ยชนกันแล้วเอ้าทำไมกูเจ็บอยู่คนเดียวเนี่ย นี่ปล่อยมือปล่อยมือ โอ้ยเกือบเกือบเกือบตายเกือบตาย โอ้โห อายาอายาอายาชุบปล่อยมือ ครั้งหนึ่งไงคูณสอง ปล่อยมือคูณสองเป็นไงล่ะ โอ้ยหลุดสนาม ชิบหายแล้วอยู่อันดับห้า ชวบนี่ปล่อยมือ เอ้าล่วงตายห่า ไม่ได้เล่นนานนะครับ โอ้โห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  เฮ้ยเราจะเอาที่หนึ่ง เอาที่หนึ่งเท่านั้น เร็ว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 มีวิธีเดียวคือคือต้องตัดเข้าตรงนี้เลย ที่อืม ยังมีโอกาสยังมีโอกาสอยู่ โหอยู่แต่หกเลยอะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไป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  นี่เออ ไปไปไปเร็ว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  อ้าวเวลารีบๆนี่ล้มตลอด โหอันดับหกอะ ไม่ไหวแล้วต้องรัดรัดตรงนี้เลย เออ ได้อันดับห้า ให้ตายเถอะ reset เอ่อไม่ reset กด escape เพื่อออกมา ไปเล่นอย่างอื่นกันบ้างโอ้โห ไม่เล่นนานนะเล่นแบบยากไปหน่อย ไป single player อ่า racing อ่า เป็น waypoint open class เป็น waypoint ดีกว่าผมจะเล่นคันนี้ เฮ้ยมันยังล็อกอยู่อ่ะ มันเพิ่งเล่นด้วยนะ ก็เลยไปสักสักพักนึงก่อนว่ะ มาแข่งขึ้นเขากันเลยดีกว่ามา มาสิบสนามอะไรนั่นแหละ มาเลยห้าคันเลยมา เป็น sand road แล้วกัน ก็จะเป็นรถ เขาเรียกรถอะไร เนี่ย มันจะเป็นรถแบบเนี้ย พร้อมแล้ว ลุย เอ้าทำไมรถ <laughs> ทำไมรถกูถอยหลังวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยไอ้คันนี้ล้มไอ้คันนี้ล้มโอ้ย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  เอ้ยโอ้ยมาเกี่ยวกันตรงนี้ นั่นไง มาถึงก็แพ้เลย เอ่อเดี๋ยวผมต้อง ปรับอันนี้ก่อนนะ Energy สุดๆ Music เอาออกไปเลย เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ เมนู Music ก็เอาออกไปซะ มา เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไม ทำไมปรับแล้วมันไม่ไม่เอาออกอ๋อต้อง enter ครับ ถึงจะเลือกนะครับ เอาออกไปออกไป โอเค ต้อง enter ไม่ไม่บอก พร้อมแล้ว ลุย โอ้โห สนามนี้ยาก นี่นี่เป็นไงไงนำนำโว้ นี่ชนะชนะ คะแนนก็ถือว่า โอเคอยู่นะ พร้อม สองหนึ่ง ไป หุ้ยมันให้มาทางไหนวะทางไหนก็ได้ใช่ไหม ไปต้องทางนี้ทางนี้ ว้าว <laughs> โอ้โหชิวๆอ่ะ สนามต่อไป ไปเร็วๆๆๆๆเราต้องเบิ้ลคลัสนะครับเวลาออกตัวนะ แล้วก็ต้องโดดหน่อยนึงตอนนี้ นี่ ต้องเลื่อนอนาล็อกลงแล้วก็ขึ้นนะครับ สุดยอด คะแนนรวมนี่ถึงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้สนามห้าแล้วนะ ไป เอ้าเชี่ยมันรถกูไม่ออกตัว งงมากเลย เฮ้ยแต่ไอ้นั่นชนกันอยู่ไอ้นั่นชนกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสงแสงแสงเอาชน ได้แค่ที่สอง ว้ายตาย นี่สนามหกแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้กดคันเร่งไงวะ นี่ต้องเบิ้ลคลัสนี่พอเบิ้ลคลัสแล้วมันจะออกตัวแรงมากเฮ้ย เร็ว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  ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วเข้าเร็วเข้ามันตามมาแล้ว โอ้โหที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่ง <laughs> โอเคครับสนามเจ็ด สนามเจ็ดแล้ว เบิ้ลคลัสนิดนึงโอเคโอ้ยเบียดกันเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้มันไม่ดีมันไม่ดีโอ้ ชิบหายแล้วมันนำไปนู่นแล้ว โอ้ได้อันดับเท่าไหร่อันดับสามเหรอ โอ้อะไรวะ ไม่เป็นไรอันดับสามก็ได้ครับนี่ นะ สนามที่แปด สนามนี้เราต้องเอาชนะให้ได้ ไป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 อุ้ยเกี่ยวล้อกัน โดดนี่นี่ โอ้เป็นไงล่ะ <laughs> มัน เป็นอะไรที่แบบต้องเร็วจริงๆครับ ไปแล้วพร้อม ลุย เฮ้ยอย่าเบียดล้อกูเว้ย <laughs> โอ้ยมัวแต่มองหลัง ชิบหายแล้วเอ้าโดดไปทางนู้นทำไมเนี่ย นี่ยังทันอยู่ยังทันอยู่ ต่อไปสนามที่สิบครับเหมือนจะเป็นสนามสุดท้าย ลุย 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 ถ้าไม่เบิ้ลคลัตช์นี่ มันจะออกตัวช้านะครับ เหมือนเวลายกล้ออ่ะ เออ เราต้องเบิ้ล เบิ้ลก่อน เบิ้ล เบิ้ลแล้วก็ใส่เกียร์ว่างอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเบิ้ลคลัตช์นะครับ Continue to next hill กลับมาสนามหนึ่งอีกแล้ว รู้สึกว่าจะมีแค่สิบสนามนะครับ นี่ลุยลุย นี่นี่นี่ นี่เป็นไงนี่ชวบชวบ ฮ่าบังไว้ด้วย โอ้โห เป็นอันว่าเราชนะนะครับ Continue to next hill โอ้ไม่ต้องแล้วมั้งพอแล้ว เล่นครบสิบแล้วแหม เราไปขับรถเล่นกันในเมืองดีกว่าไม่ใช่ในเมืองในอันเนี้ย เขาเรียกอะไร นี่ เราสามารถปรับมุมมองกล้องได้ด้วย แต่ว่าไปรถคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ชวบ เนี่ยเนี่ยจะทำให้ดูเวลาออกตัวธรรมดาเนี่ยมันจะอย่างนี้ อย่างนี้นะแต่ถ้าออกตัวแบบเบิ้ลเบิ้ลคลัตช์ เนี่ยมันจะปื๊ดไหมแป๊บเดียวเลย เห็นไหม มันจะเร็วมากครับ จำได้ว่าสนามนี้มันจะมีลูกบอลให้เรา ให้เราโดดไปชนนะครับ ถ้าเล่นมอมอเตอร์ครอสหรืออะไรก็ช่างมันจะมี สนามนี้มันจะมีลูกบอลนะครับจำได้จำได้ เดี๋ยวจะไปตามหาลูกบอลแป๊บหนึ่งครับ อยู่ตรงไหนสักแห่ง รู้สึกว่ารถเรานี่ก็โชคดีนั่นไงอยู่นู่นนู่นนู่น น่าเห็นป่ะน่ะตั้งอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะโดดชนให้ดูครับเดี๋ยวต้องไปโดดตรงนี้ เอื้อเอื้อเอื้อ ต้องจังหวะดีๆหน่อย นะชักประมาณนี้แหละ ชนตุ้ม อือ จริงผมก็ไปเรียกมันลูกบอลไม่ได้นะมันคือก้อนหินนะ นี่เวลาเล่นแบบฟรีสไตล์ มันจะอันนี้ครับ มันจะได้คะแนนเพิ่มนะครับ ปึ้งปึ้ง โอ้ รถฟั่มรถฟั่ม ชนเลยโป้ง มาฮ่า เล่นไปเรื่อยๆมันจะมีให้ปลดล็อกนะครับรถ เอ่อห้าสิบซีซีด้วยนะ แล้วก็มีสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ห้าร้อยซีซีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ยเละ เละครับรถ โอเค เราก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้ดูกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าก็จะเป็นการแข่งขันแบบใหม่ๆบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะขับ ห้าสิบซีซี ก็ได้นะ เดี๋ยวเล่นไปสักพักก่อน มันต้องปลดล็อกนะครับ ปุ่ง เละ โอเคครับ ไปดูคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วย